ฮัลโหล
ครับ
สวัสดี ครับ
test test
เพชร
สวัสดีเพื่อนๆชาวเสพติดดูหนังนะครับ
โอเค
พวกเรามาจากซีรีส์เรื่อง Reloved เริ่มใหม่หัวใจเดิมครับ
Reloved เริ่มใหม่หัวใจเดิมครับ สวัสดีครับ ผมทันนะครับ เป็นเทรนเนอร์หนุ่มที่เป็นเจ้าของฟิตเนสแล้วก็มีแฟนอยู่นะครับ ตอนนี้เรียกว่าเป็นเมะหมาเด็กที่จริงใจละกันครับ
สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับ รับบทเป็นอาคินครับ ก็คือเป็นแฟนเก่าของทันนะครับ
แฟนครับแฟน
เราเลิกไปแล้วนะครับ แล้วก็ชีวิตเราต้อง move on ไปต่อครับ
แฟนครับ
สวัสดีครับผมเยียครับรับบทเป็นดลพัฒน์แมวเคหน้าหญิงที่สวยที่สุดในจักรวาลนี้ครับ
โอ้
สวัสดีครับบีครับผมรับบทเป็นปอนครับผมเป็นตากล้องครับ
แค่นี้เหรอ
เอ้ย
แค่นี้แหละ
ก็คุณนะผิดโจทย์
เสริมผมผมเสริมให้ตะกล้อง
เขาให้เขาให้แนะนำตัวเขาไม่ได้ให้อวด
ก็ผมอยากอวด
stun เลย
ก็ผม
โอ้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  stun เลย
ก็ผมอยากอวด
มันไม่ใช่การอวดนะมันเป็นแบบสิ่งที่เป็นอยู่
มัน ใช่
อ่
เอ
มันคือ represent ความเป็นตัวเองออก
า
ข้อตก
มา
ก็ถูกก็ถูกต้อง
ประโยคข้อตกประโยค
อันนี้
อุ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ตอนนี้ก็ไม่ดีใจมากนะครับ
ใช่
คือตอนที่ถ่ายทำก็ผมเองมีความเครียดอยู่ประมาณหนึ่งกลัวว่าแบบจะทำได้ไม่ดีจะแบบ
ใช่
ทำให้แฟนๆผิดหวังเลยเงี้ยที่เห็น teaser pilot ออกไปอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าพอกระแสตอบรับมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำชมก็รู้สึกแบบใจฟูมากๆเลยครับใช่ดีใจมากครับ
ฟู เพราะผมรู้สึกว่าซีรีส์มันเป็นซีรีส์ที่แบบฮิวใจดูได้ทุกเพศทุกวัยด้วยนะครับมันก็ไม่ได้เครียดมากขนาดนั้นแล้วก็มีเด็กเข้ามาด้วยแล้วก็มีรุ่นแบบรุ่นพ่อรุ่นแม่เข้ามาด้วยแล้วก็วัยรุ่นแบบพวกเราก็เล่นด้วยเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์เนี่ยคนดูน่าจะชอบคาดหวังไว้ค่อนข้างสูงเหมือนกันแล้วก็ผลตอบรับก็ดีมากๆครับผม
มากๆมีคนชมไปถึงทีมงานเลยนะ เขาบอกว่าเสื้อผ้าสวยมากอะไรอย่างนี้
ใช่ จริง
ผมก็เอาให้พี่ costume ดูอุ๊ยดีใจใหญ่
ยิ้มฉ่ำเออ
ใช่ครับก็ใส่ใจในทุกรายละเอียดเลย
ใช่ครับ
ครับ
ก็สำหรับผมผมรู้สึกว่า ก็ดีใจครับที่หลายๆคนเขาชอบชอบซีรีส์เรื่องนี้ครับทั้งตัวบทตัวนักแสดงตัวทีมงานต่างๆอะไรเงี้ยครับก็ ถามว่าไม่ได้คาดหวังไว้สูงขนาดนี้ว่าแบบคนจะแบบ สนใจขนาดนี้ครับแต่ว่าก็เกินความ
เกินความคาดหมายครับ
คาดหมายมากใช่ครับ สำหรับคุณปอนว่าไงครับ
ไม่ไม่เหลืออะไรให้พูดแล้ว <laughs> ก็ดีใจครับดีใจที่แบบเป็นกระแสตอบรับมันกลับมาดีขนาดนี้ในในสิ่งที่คาดหวังไว้ตอนแรกมันก็ประมาณหนึ่งแต่พอผลมันตอบรับกลับมาขนาดนี้มันก็เกินเกินที่คาดหวังอย่างที่เยียบอกไปเยอะอยู่เหมือนกันครับ
งงก่อน
ใช่ครับผมไม่เหลืออะไรให้พูดแล้วครับผม <laughs> เขาพูดไปหมดแล้ว
เขินนะ
อาเขิน
เริ่ม เริ่มจากคู่ที่ love scene หนักๆก่อนก็ได้
โอ้โหโยนมาเลย
คุณนะหนักโอ้โห
โยนมาเลย
ฝั่งนี้เขาน้อยต่อยหนักไง
เอ
อ่าผมมาฮุกซ้ายฮุกขวา
อ เราเน้นหยอดเน้นหยอด
เออของเราเรื่อย
คุณเน้นแยบไง
ของเราเรื่อย
ๆเรื่อยๆมาเรียงๆ
อ่ะอย่างเงี้ย
คุณเน้นแยบ
ใช่ คือของเรามันมีอื
ๆนี้ของเรา
ม ของเรามันมีความรักหลายวัย
อะไรนะ
ความรัก
คอม ความรักหลายวัยเลย
ความรักอะไรพูด
เอา
ความรัก
ความความรักรักความรักหลาย
แหมคุณ
ความรักหลายวัย ติดเนินนิดนึงเนอะ
ความรักหลายวัย
ความรักหลายวัยโอเคครับ
ใช่นะครับตั้งแต่อนุบาลแฮ่ไม่ใช่
ตั้งแต่โอ้ยเกินเด็กเกิน
มัธยมมหาลัย
มัธยมมหาลัยแล้วก็วัยทำงานครับ
ใช่มันก็มีหลายๆฉากที่แบบเอ้ยอันนี้น่ารักจังเลยเล่นไปก็เขินไปอะไรเงี้ย
แล้วก็มันก็มีหลายๆฉากที่เรา improvise ไปด้วยครับมันมันแบบความรู้สึกของตัวละครนะตอนนั้นนะมันอยากที่จะทำแบบสิ่งนี้เวลาแบบหรือว่าตอนที่ทันอ้อนอคินอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีมันก็ไม่ได้มีเขียนในบทนะครับว่าท่านจะต้องเอาหน้าเข้าไปจะต้องจับแขนแต่มันอาจจะไม่มีแต่เราก็เสริมเข้าไปเองเพราะว่าคิดว่าเออเราเป็นตัวละครตัวตัวละครคนคนเนี้ยน่าจะทำแบบนี้เพื่อที่จะง้อคนนี้กลับมามันก็เลยเกิดความน่ารักที่ทุกคนได้เห็นกันครับผม
ใช่ อ่าอยากจะยังไง
ทางคู่นู้นก็ เดี๋ยวเราร้อนแรงเกิน
มันเป็นธรรมชาติครับ
อุ้ย
เราเล่นกันได้อย่างธรรมชาติ นะครับ
ไอ้หน้าแนบกระจกนี่ธรรมชาติป่ะครับ
ธรรมชาติครับ
กระจกแตกแล้วปะคะเนี่ย
อาจจะไม่ใช่เขาแหละอันนั้น
อุ้ย
อ๋อ
spoil
เอ้ย
spoil พูดเลยว่าเราก็ไม่ยอมแพ้คู่คุณเหมือน
อ่าคุณ
จริง
กันครับรอก่อนรอก่อน
รอก่อนเถอะ
พวกพวกคุณมันแค่มวยสมัครเล่นก็ได้แค่แยบเท่านั้นแหละ เจอหมัดฮุกพวกผมไปทีละ อี พี อ่ะฮุกซ้ายฮุกขวา
เลยต่อยนะต่อย
อ่ะรู้สึกไงครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ก็ถามว่ามีเขินกันไหมใช่ไหมครับตอนแรก
นะ
ในซีนแรกที่เข้าไม่ได้เขินขนาดนั้นแต่ว่าเราละลายพฤติกรรมตั้งแต่ตอนที่เวิร์กช็อปกันไปแล้วเพราะตอนเวิร์กช็อปมันมันมันค่อนข้างที่จะหนักในในการทำ เอ็น ซี นะครับเพราะว่าเขาเขาให้เราลองทำไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีจุดสิ้นสุดว่าเขาความต้องการของเขาคืออะไรครับใช่มันเลยแบบไปลึกถึงจุดนั้นแล้วแล้วในตอนที่เรา
ด้วย
ตอนที่เรา <laughs> แล้วตอน
ไปลึกไปไกลด้วย
ตอนที่อยู่ในซีนอย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนเหมือนอยู่ผิวน้ำเองครับยังไม่ได้ไปลึกขนาดที่
เออไอ้นี่คือแค่น้ำจิ้มนะครับ
ที่
ถ้าไปถ่ายตอนเวิร์กช็อปนี่คือสกูบ้าไดวิ่ง
โอ้โห
scuba diving
นะดำน้ำลึก สิบแปด เมตร
พร้อมถังออกซิเจนนะครับ
จะบอกว่าในในสามตอนแรกคือถือว่าเป็นน้ำจิ้มใช่ไหมคะ
โอ้ยน้ำจิ้ม
โหน้ำจิ้มมาก
ถ้า
มาก
ถ้าปล่อยให้เขาเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วจะเป็นยังไงบ้าง
มาก
หมัดผมหนักทุก
โอ้โห
อี พี ครับผม
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อ
ผมขอโทษต่อสาธารณชนด้วยนะครับสิ่งที่ผมทำไป
คุณต้องขอโทษอาคินก่อน
ผมขอโทษพี่อาคินด้วยนะครับผมก็เพิ่งมารู้เหมือนกันตอนที่ซีรีส์ on ว่าอ๋อเรามีลูกเหรอวะผมก็เพิ่งมารู้เหมือนกันครับขอโทษด้วยครับ
เดี๋ยวเชิญเข้าสู่รายการโหนกระแส
ลองบิวบิวให้ฟังคร่าวๆหน่อยค่ะว่าหลังจากนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ
โอ้ย
อ๋อ
แบบไม่ spoil
แบบไม่ spoil ด้วยโอ้ยากยากสุดเลยเนี่ย
โอ้โห รอติดตาม อี พี สี่ <laughs> ยากมาก
หลังจากที่เปิดปมไปแล้วว่าเพราะเหตุใดคุณอาคินเขาถึงหนีคุณทันไปแบบไม่บอกอะไรเลยนะครับก็
ก็จะมีตัวละครเพิ่มขึ้นมาก็คืออาจจะเห็นแล้วเมย่าเป็น
อีกหนึ่งตัวละครคือ เมย่า แม่ของมาวิน
ใช่
ใช่ครับ
ก็จะเข้ามาทำให้คู่ของพวกเรามีสีสันมากยิ่งขึ้น
ถูกต้องครับ
นะครับปมดราม่าต่างๆก็จะเข้มข้นมากยิ่งขึ้น
มาแล้วเริ่มมาแล้ว สามตอนแรกเป็นแค่น้ำจิ้มจริง
ใช่ ตอนแรกหลายคนอาจจะงงว่าเอ้ยทำไมอาคินเป็น Ghost Relationship ทำไมถึงทิ้งไปเลย
ๆอืมอยู่ดีก็หายไปเลย
นี่แหละครับเดี๋ยวมันจะเข้มข้นแล้วก็เฉลยขึ้น
เหตุผล แล้วเดี๋ยวมันจะมีอ่ะ อี พี หน้าในในตัวอย่างเหมือนจะออกไปแล้วว่า อาคินน่ะได้ไปเจอกับเมย่าแล้วก็ไปคุยกันว่าจะเอามาวินมาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่ว่าทันน่ะก็ยังไม่รู้เรื่องอยู่ดี แล้วก็
แล้วเดี๋ยวมันจะเจอจุดที่ทันเนี่ยอยากจะเผชิญกับความจริงแล้วว่าทำไม และอาคินเนี่ยก็จะไปดูครับว่าต้อง
ติดตามนะครับ Reloved
ใช่จะตอบแบบไหน
นะครับผม
ครับ
เจอกันครับ โอ้โห คู่เออคือพี่ก๊อฟเลยใช่ไหมครับ ไม่ใช่อาคิน หรือว่าคืออาคิน
ทันอาคินทันคู่
คู่ครับท่านอาคิน
อ๋อทางทันอาคินโอเค
ทันเหรอครับ น่าจะเป็นเอ่อ
อาคิน
ทันอาคินเลยเป็นคู่เลย
โอ้โหเป็นคู่เลยเหรอ
คู่เลย
เป็นเมนูอะไร ที่ว่าแบบ ข้าวข้าวไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหง่ายเกิน
มันก็อร่อยนะครับ ง่ายๆ แต่ว่ากินได้ทุกวันนะครับ
ก็เริ่มเบื่อ ก็กินทุกวันแล้วมันรู้สึกเบื่อเบื่อๆป่ะ
ไม่เบื่อครับ ไม่เบื่อเบื่อครับ
หลุดนะเขาแอบหลุดนะเออเขาปกป้องอยู่เห็นไหม แล้วก็ข้าวไข่เจียวผมก็โอเคนะ เพราะว่ามันเป็นแบบอะไรที่กินได้ทุกวันกินได้เรื่อยๆ
จริง
แล้วก็
ใช่
แบบไม่เคยหายไปจากกันและกัน
แต่ว่าจริงๆ แล้วถ้าสปอนเข้าอะไรมาผมก็อันนั้นแหละครับ ก็จะตอบอันนั้นให้ได้ครับ
คือปกติผมเห็นคุณกินแต่มาม่า
เขาได้เลยนะครับผม
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปก่อน ถ้าอะไรเข้าก็จะเป็นเมนูของพวกเราสองคนครับ
ได้แล้วครับ
ครับ
สำหรับคู่ผมเหรอครับ อืม ต้มแซ่บกระดูกหมูครับ
มันเคี้ยวกรุบอะครับ
มันกรุบกรุบปนความแซ่บเผ็ดเผ็ดเค็มเค็ม กำลังดีกลมกล่อม
เปรี้ยว
อันนี้กิน
รสชาติรสชาติ
รสชาติ
ต้มแซ่บต้มแซ่บ
แล้วคนเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยครับเห็นด้วยเพราะเพราะเพราะพอกินต้มแซ่บเสร็จมันจะเหลือพวกเครื่องเทศพวกขิงอะไรพวกเนี้ยครับ ถ้ากินไปมันก็จะ
ว่าขิงเก่งเหลือเกิน
พวกขิงอะไรพวกนี้กินไปมันก็จะมีรสชาติที่มันไม่ค่อยไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่
อุ๊ย
ก็ต้องรอดูครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป
อุ้ย spoil ปะครับเนี่ยเฮ้ย
แป๊บหนึ่งมันเปิดปมเดี๋ยว
หรือปิดปม
นี่ยังไม่เข้าใจสิ่งที่เขาพูดออกมาเลย
นี่เปิดหรือปิดปมครับเนี่ย
เปิดพร้อมปิด
ทันทันกับปีเตอร์เหมือนกันใน part ของการใช้ชีวิตค่อนข้างมากครับ เพราะว่าเรื่องในในเรื่องเนี่ยทันจะเป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้าง active อยู่ตลอดเวลาครับ ผมก็คล้ายๆทันเลยครับ ออกกำลังกายแล้วก็ active อยู่ตลอดเวลา แต่ว่าสิ่งที่จะไม่เหมือนกับทันก็คือ ผมว่าหลักๆเป็น part ความรักมากกว่าครับ ผมว่ารู้สึกเนี่ยทันอ่ะเป็นคนที่รักใครรักจริงรักรักแบบรักมาก เขาหายไปสี่ห้าปีกลับมาก็ยังรัก ผมว่าเขาหายไปสิบปีทันก็ยังรอนะเขาก็ยังรอวันที่จะเจอคนรักของเขาอยู่อะไรเงี้ย แต่ผมอ่ะ โยนไม้ใส่เลย
ทะเลาะกันทะเลาะกันครับ
อิจฉาก็บอกแหม คู่คุณไม่ได้รักกันเหมือนคู่ผมนี่
อุ้ย
คุณรู้ได้ไง
เอ้ย ต่อกันดีกว่านะครับผม ก็ด้านความรักนะครับทันอ่ะอย่างที่บอกมันคือรักมาก ส่วนผมอ่ะ ไม่ได้รู้สึก
รักมากกับใครเลยครับผมเงี้ย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่เคยรู้สึกแบบเหมือนที่ทันรู้สึกแบบความผูกพันที่ทันมีกับอีกอีกอีกคนรักของเขาเนี่ยครับผมรู้สึกว่ามันลึกซึ้งมากเวลาผมตัดใครก็ตัดไปเลยแต่ทันนะไม่ตัดทันนะยังรอคนที่เขารักอยู่นี่คือสิ่งที่แตกต่างกันครับ
ส่วนอาคินนะครับจริงๆแล้วผมว่าลักษณะนิสัยหรือว่าการทำงานค่อนข้างคล้ายกันครับก็คือเป็นคนซื่อสัตย์นะครับแล้วก็มีความรับผิดชอบอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าใน part ของความรักของอาคินผมว่าอาจจะไม่ค่อยเหมือนครับหรือว่าเหตุคือในเรื่องของเหตุผลของความรักอะไรเงี้ยครับอย่างเช่น
เช่น
เลิกไปแล้วเขาทำคนท้องนู่นนั่นนี่เราก็ยังไปเอาลูกเขามาเลี้ยงโอ้โหคนดีมากในชีวิตจริงผมผมพูดตรงๆผมอาจจะไม่ขนาดนั้นนะครับ
อืม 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 คนอะไรมันจะรักมากขนาดนั้น
ใช่ขนาดนั้นนะครับใช่ครับแต่ว่าก็ นั่นแหละครับ ไม่มีอะไรพูดแล้วนึกไม่ออกครับผม
ไม่มีอะไรแล้ว
ครับอ่ะเชิญคุณดีกว่าครับ
ของผมเหรอครับผม ถ้าเหมือนคงเป็น part การทำงานก็คือตัวดลพัฒน์เนี่ยเป็นเจ้าของเอเจนซี่ตัวตัวตัวผมเองเนี่ยก็เป็นเจ้าของเอเจนซี่เหมือนกัน ก็เป็นเจ้าคนนายคนเหมือนกันเป็นไงล่ะแต่ว่า
อันนี้ไม่ได้บอกนะครับอันนี้
ขิงยังไม่หมด
แต่ว่าแต่ว่า
ขิง
character ของของดลพัฒน์เนี่ยมันจะมีความเป็นแบบ ความหยิ่งเขาเรียกว่าไงสุภาพเรียบร้อยมากกว่ามีความเป็นอีโก้มากกว่าครับเวลากินจะเดินจะนั่งอะไรเงี้ยครับก็จะไม่เหมือนกันเลย
อืมอันไหนไหน ไหนเยียกินเป็นไง
คือสมมติว่าเวลาเข้าฉากกินใช่ไหมครับ กินเค้กใช่ไหมผมก็จะยกช้อนมาแล้วผมจะเอาปากเข้าอย่างนี้
อืม
แต่ถ้าเป็นคุณโดนปุ๊บ
คุณเดินไม่ได้ครับผมต้อง
ยกทั้งจานเนี่ย
เอ้ย
แล้วก็ตักค่อยๆเข้าปากครับ
อืม
เออ
ใช่
แต่ถ้าทานกินเค้กเป็นยังไงครับ
มุมมามเหรอ
อร่อยมุมมามชอบกินมุมมาม
มุมมาม
กินเหมือนบีเลย
อุ้ย
<coughs> โอเค คุณบีครับ
คนสุดท้าย
สำหรับบีกับปอนก็น่าจะเหมือนกัน
ขอคมๆขอ
ให้งมก่อนให้งม
งมมานาน
สำหรับบีกับปอนก็น่าจะเหมือนกันในในส่วนของอุปนิสัยการการวางตัวหรือว่าอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าจะไม่เหมือนในส่วนของอาชีพแล้วก็ ในความที่เป็นปอนกับบีมันค่อนข้างคล้ายกันใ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 นการดำเนินชีวิตซะมากกว่าครับผม
สรุปคือ
ทับซ้อนทับซ้อน
คือ มันน่าไปทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับแบบเสียงแบบว่า
เออ
คำพูดมากมายความหมายเหมือนกันครับ
เหมือนเดิมครับ
ตัวปอนก็เป็นคนที่เหมือนบีเนี่ยแหละครับ
เอาให้จบสิ
ครับก็ปอนก็ค่อนข้างคล้ายบีครับผมแต่ก็จะไม่มีความคล้ายใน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 ส่วนของความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือ ใช่ครับเพราะถ้าเกิดผมเป็นผมผมก็คงจะไม่ ไม่ได้เลือกที่จะเดินไปต่อกับกับกับตรงนั้น
เออ
ครับผม
ครับผมครับผม
แล้วถ้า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 สมมติว่าชีวิตจริงแบบมีคนฟาดเงินให้คุณห้าเท่าคุณจะไปไหมครับ
สุดท้ายก็คือ
ไปหมายถึงเรื่องงานเรื่องอะไรครับ
ไปครับ
จริงๆเรื่องอะไรก็แล้วแต่ครับไปหมดเลยครับถ้าเราแล้ว
เอ้ยแล้วคุณถามทำไมครับเนี่ย
ได้ครับก็ฝากพร้อมกันเลย
ได้เลยครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ Reloved เริ่มใหม่หัวใจเดิมครับผมทาง
เริ่มใหม่
ช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับตอนสี่ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็เวอร์ชัน uncut ที่แอป iQIYI ตอนห้าทุ่มครึ่งนะครับ
ไอ
ใช่ครับ
ที่เดียวเต้าอั้นนะครับ iQIYI ครับ
แล้วก็สามารถดูรีวิวแต่ละ อี พี ได้ที่เพจ
เพจอะไรอ่ะ
เสพติดดูหนัง
อ๋อ
ตอนแรกยังสวัสดีเขาอยู่เลยอ่ะ
ไม่อยู่ดีก็
เอาใหม่
งงอ่ะ
เอาใหม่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 
คือเป็น
เอาใหม่นะครับเอาใหม่นะครับ
คือ คือนี่คือตั้งใจว่าจะมัดมือชกแล้วว่าแบบเออเขาจะรีวิว
เอาใหม่
ตลอดเวลา
เพจอะไรอ่ะ
ตอนเนี้ยบอกพี่บอกกูไม่อยากรีวิวให้มึง
ไม่นึกว่าให้พูดเพจโมโจเพจค่ายอย่างนี้หรือเปล่า
หนึ่งสอง
สามารถดูรีวิวแต่ละ อี พี ได้ที่เพจ
เสพติดดูหนังนะครับผม
เสพติดดูหนัง เป็นการมัดมือชกนะครับ
ทุก อี พี เลยนะครับผมตั้งแต่หนึ่งถึงสิบสามารถไปดูได้เลยครับผม ขอบคุณครั
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
บ
ครับ
ับ